สามคำถามหลอกสมองให้เขาตกหลุมรักคุณไปจนถึงจิตใต้สำนึกค่ะทำไมสามคำถามที่องุ่นนำมาให้คุณเนี่ยจะเป็นคำถามที่จะทำให้สมองของเขาตกหลุมรักคุณจนถึงจิตใต้สำนึก นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ชี้นำสมองค่ะ เป็นคำถามที่ชี้นำให้เขาคิดกับคุณในแบบที่คุณอยากให้คิดค่ะ ปกติคำถามทั่วไปเวลาที่เราถามเขาเนี่ยมันก็จะไม่พ้นคำถามที่ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ตัวเองอยู่ที่ไหน ตัวเองอยู่กับใคร ตัวเองไปไหนบ้างคำถามพวกนี้ใช้ได้โดยทั่วไปค่ะ แต่มันไม่ใช่คำถามที่จะทำให้คนตกหลุมรักคุณได้เลยค่ะ และวันนี้องุ่นจะให้สามคำถามชี้นำที่ถามแล้วมันเกิดประโยชน์ด้วย และมันก็จะทำให้เขามองเห็นความดีของคุณ มองเห็นสิ่งที่ดีในตัวคุณ จนต้องตกหลุมรักคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งคำถามหลอกสมองให้เขาตกหลุมรักคุณไปจนถึงจิตใต้สำนึกก็คือให้คุณถามเขาว่า ตัวเองมีอะไรบ้างที่เขาทำให้ตัวเองแล้ว มันทำให้ตัวเองรู้สึกว่ารักเขามากขึ้นน่ะ บอกเขาหน่อยได้ไหม หรือมีอะไรบ้างที่เขาทำแล้ว มันทำให้ตัวเองรู้สึกรักเขามากขึ้นคำถามนี้จะทำให้คนตกหลุมรักคุณได้ยังไง นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นคำถามชี้นำสมองให้เขาได้รื้อฟื้น ความรู้สึก ความทรงจำเกี่ยวกับคุณค่ะว่า มีอะไรบ้างหน้าที่คุณทำให้เขาแล้ว มันทำให้เขารู้สึกว่าเขารักคุณมากขึ้น คุณทำกับข้าวให้เขา คุณรอเขากลับบ้าน คุณเข้าไปหอมเขาก่อนที่เขาจะไปทำงาน สิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ มันคือการหลอกสมองให้เขาฉายภาพซ้ำสมองของเขาจะเริ่มฉายภาพต่างๆ จะไปดึงเอาความทรงจำต่างๆ จากจิตใต้สำนึก ในสิ่งต่างๆ ที่คุณทำแล้ว มันทำให้เขารักคุณมากขึ้นค่ะ และจิตใต้สำนึกค่ะ มันแยกแยะไม่ออกค่ะว่าอันไหนมันคือความจริง หรืออันไหนมันคือการแค่นึกภาพค่ะ จิตใต้สำนึกเขารับรู้เป็นความรู้สึกค่ะ เขาจะคิดว่ามันเกิดขึ้นจริง เขาจะตกหลุมรักคุณซ้ำจากภาพที่คุณหลอกให้เขานึกหรือหลอกให้เขาฉายนั่นเองค่ะ ข้อที่สองคำถามหลอกสมองที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณจากจิตใต้สำนึกก็คือ ให้คุณถามเขาว่า ตัวเอง ตัวเองคิดว่าเขาอ่ะมีอะไรดีบ้าง ตัวเองคิดว่าเขามีข้อดีอะไรบ้างบอกเขาหน่อยสิคำถามนี้จะช่วยให้เขาตกหลุมรักคุณจากจิตใต้สำนึกได้ยังไง มันก็คือการหลอกสมองให้เขาไปรื้อค้นความดีงามทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเคยทำกับเขาในชีวิตของเขาขึ้นมาค่ะ สมองของเขาจะประมวลผลค่ะ และมันเป็นการตอกย้ำเข้าไปในสมองของเขา เข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขาอีกครั้งค่ะ ดึงความดีงามของคุณออกมาจากจิตใต้สำนึก สมองของเขาจะฉายภาพซ้ำค่ะ ตอกย้ำความดี ตอกย้ำคุณค่า ตอกย้ำความดีงามคุณค่าในตัวคุณ ในสมองของเขา ในจิตใต้สำนึกของเขาอีกครั้งค่ะ โดยที่คุณยังไม่ได้สร้างความดีงามใดๆเพิ่มเลยค่ะ คุณก็แค่ไปหลอกสมองของเขา ให้นึกถึงความดีเก่าๆ ที่คุณเคยทำย้ำเตือนสมองของเขาอีกรอบค่ะ ซึ่งจิตใต้สำนึกมันแยกแยะไม่ออกค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นจริง อะไรเกิดขึ้นไม่จริง และจิตใต้สำนึกเขารับรู้เป็นความรู้สึก มันก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณนึกภาพที่คุณฉาย ที่เขารู้สึกว่าคุณมีข้อดีอะไร จิตใต้สำนึกจะเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นจริง และคุณมีข้อดีแบบนี้แบบนี้มากมายก่ายกอง มันก็เลยเป็นการตอกย้ำความดีของคุณเข้าไปในจิตใต้สำนึกหรือสมองของเขาอีกรอบ และสมองของเขาจะจดจำคุณว่าคุณเป็นสิ่งดีๆของเขาค่ะพอเขารับรู้ว่าคุณเนี่ยคือสิ่งที่ดี มีคุณค่ายังไง สมองของเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปค่ะ สมองจะไม่ปล่อยสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดี สิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเขาออกไปค่ะ เพราะว่าสมองของมนุษย์มันเห็นแก่ตัวค่ะ ถ้าอะไรที่มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์ค่ะ สมองในส่วนของการรับรู้เรื่องผลประโยชน์ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปค่ะ ข้อที่สามคำถามหลอกสมองให้คนตกหลุมรักคุณไปจนถึงจิตใต้สำนึกก็คือ ให้คุณถามเขาไปว่า ตัวเองมีอะไรบ้างที่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำแล้วทำให้ตัวเองมีความสุข มีอะไรบ้างบอกเขาหน่อยสิคำถามนี้ก็เช่นกันค่ะ พอเราถามคำถามนี้ขึ้นมาสมองของเขาจะกลับไปดึง memory ความดีงามทั้งหมดที่คุณเคยทำให้เขามีความสุขขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของเขาค่ะ ว่าคุณเคยทำอะไรบ้างที่ทำให้เขามีความสุข คุณทำอาหารให้เขา คุณเซอร์ไพรส์เขาด้วยของขวัญ คุณชื่นชมเขาในวันที่เขาประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ ทุกอย่างที่คุณทำให้เขามีความสุข มันจะถูกรื้อฟื้น ถูกดึงออกมาเป็นภาพในสมองค่ะ ความทรงจำต่างๆเนี่ยมันจะถูกฉายออกมาเป็นภาพในสมองและความรู้สึก และจิตใต้สำนึกค่ะ มันรับรู้เป็นความรู้สึก มันเป็นการตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขาว่า คุณคือคนที่ทำให้เขามีความสุขค่ะ สมองของเขาจะรับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข และสมองจะไม่อยากเสียคุณไปค่ะ เพราะว่าสมองค่ะ เขามีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือ เขามีความเห็นแก่ตัวค่ะ และสมองในส่วนของการประเมินว่าสิ่งไหนมีประโยชน์ สิ่งไหนไม่มีประโยชน์ สมองส่วนนี้ค่ะ จะเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวมันเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ทำให้เขามีความสุข สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกดี สิ่งที่ทำให้เขาตกหลุมรัก สมองจะไม่มีทางปล่อยสิ่งเหล่านั้นไปค่ะ และถ้าคุณทำได้ คุณจะติดอยู่ในสมองของเขา ติดอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาตลอดไปค่ะองุ่นได้ทำอีบุ๊กสองภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ